ผมมักหอยครับ
<laughs> สาธิตชอบหอยนะคะ
อืมไม่ใช่เหรออืม
อืม เดี๋ยว ซ่าซ่าซ่า
ค่อยๆเอายัดเข้าปากครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊
สวัสดีครับ
ทำอะไรนั่น
ต้มหมกหอย
<laughs> บักหอยที่ซื้อมาจากช่องเมกเลยค่ะเด้อจากจันจากเจี๊ยบเจี๊ยบ แปดจี ค่ะอ๋อนี่อะไรเนี่ย
ครับผม ให้มันหอมครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนั่นก็คือหอยของเรานะคะหอยปังค่ะโอ้ยพึ่งพึ่งจะมีเวลาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อยากอยู่ นี่ กำลังซีต้มต้มบักหอยนะคะใส่น้ำหน่อยๆค่ะ อ๋อแล้วเรานี่บักกอกนี่เก็บมาจากวัดเมื่อวานนี่ค่ะได้หลายอยู่ ไปค่ำๆเนาะค่ะเนาะหลวงพ่อว่าคนมาเก็บหลายหลายสามรอบสี่รอบไปกับว่าทันเขาเมื่อนี้ได้หาหน่วย วันนี้ได้แค่ห้าลูกนะคะบักกอก นี่เดี๋ยวลิ้นจะตำน้ำจิ้มด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวลิ้นจะตำน้ำจิ้มอันนี้หอยหอยปังนะคะเราต้องล้าง
หอยปังหอยโข่ง
จ้า เอาบักหอยลงไปแล้วเด้อ ใส่น้ำซ้ำเพาะเอาเจาะเด้อค่ะเด้อน้ำเพาะเอาเจาะเด้อข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะมันจะได้หอมหอมเครื่องเทศนะคะ นี่ก็ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ก็เตรียมเตรียมนะคะกระเทียมนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะกับบักพริก พริกพริกอีหยังเหรอพริกบ้านนะคะ รากผักชีนะคะแล้วก็มะนาวนะคะ ตำน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ <laughs> สิเด็ดว่าเด็ดทำมาเบิ้งกันจ้าทำมาซิมกัน มันสิมีบางอันที่มันเสียค่ะเพราะว่ามันมันมาได้สองคืนแล้วนะมาค่ะมาดูกันนะจ๊ะนี่บักหอยมันอ้าแล้วเด้อค่ะ นี่มันอ้าแล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะนี่นี่นี่ อ้าวทีนี้เราก็ปิดแก๊สเลยดีกว่านะคะ ปิดแก๊สเลยดีกว่าค่ะหอยมันอ้าเลยได้นี่เห็นบ่นี่ นี่ อือหือ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วทายกับว่าทันค่ะทายกับว่าทันมาสวัสดีค่ะเชนจังสวัสดีค่ะสาธิตโอ้
สวัสดีครับ
ฝากว่าสวัสดีค่ะพี่โจ้สวัสดีค่ะอ่าเสี่ยปุ๊นะคะ
มาครับครับ
ป๊าด
หอยโข่งหอยโข่ง
มันครับ
เอาเอาเอาสาธิตคุณสวัสดีค่ะ มาดูที่เนี่ยหอยอะไร
หอยโข่งครับ
หอยที่เราออกมาจากเจ๊เจี๊ยบวันนั้นนะคะนี่นี่ผักด้วยค่ะเด้อ
มาแล้วครับกินกันครับพี่น้องครับโอ้แบบแสบเมียงเมียงเมียงหอยโข่ง
อืม
อื
ธรรมดาเขาเอิ้นหอยขีกระต่ายว่ะ
ม
นั่นบ่หอยขี้กระต่ายบ่
อืม
ประมาณนั้น
ต้องเอาอีหยังออกกันบ่เจ๊จัง
บ้านไอ้เอิ้นหอยโข่งหอยปัง
ปกติปกติมันก็บ่เอาออกหรอกครับบ่คือหอยเชอรี่เรากินได้
เอาแล้วจะเอายังออกกันเนี่ย
ดำแล้ว
เอาออกบ่มีหยังครับ
ไม่ยัง
เอาออกก็ซื่อ
เช่นจังก็เล่นนะมันสาธิตด้วยค่ะมือเนี่ย โอ้ค่ะ
หากินยากก็หอยอ่ะ
มันบ้านเฮามันดับแล้ว
แมน
ดำแล้วเดี๋ยววันเขาก็
มันใส่ยาหลาย
แม่นครับมีแต่เชอรี่
อืม
ยาหนังสรี
เนาะวันเขาเนาะ
แมนค่ะ
เรียกว่าฟังเล่าวครับเนี่ยครับหอยโข่งหอยปังหอยแบบ
เมื่อนั้นซื้อซื้อมาโลละหกสิบเลยเนาะ
ตั้งกันเนี่ยแก้วตอน
โลละหกสิบ
หอยเชอรี่ต้องเอาตามมันออกก่อนนะครับอันนี้ไม่ต้องครับกินได้เบิด
อืม
นี่
ป้าคืออันไงกันเนี่ย
เป็นไงครับ
อนุญาตด้วยค่ะเด้อ อันนี้ผักนะคะ ผักแก้มนะคะ
ป๊อดอืม นะครับ
เชนจังกินกินกินให้อร่อยอร่อยสักคำที่เชนจัง
วันนั้นพี่ลินตัดสินใจไปซื้อเป็นสี่โลใช่ไหม
ใช่
ที่แรกซื้อมาสอง
อืม
เดี๋ยวคนใหญ่ครับ
เออ
มาครับมาพี่น้องครับ
ป้าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางใกล้ๆเหรอ มันคือคำใหญ่แท้
กินไหนมันยังนึกถึงรถนี่ไปกินข้างนางเอกหนังช่องเจ็ด
เนี่ยเลย
ป้าดมึงค่ะมึง
กินข้าวไปหน่อย นะครับสุดยอด มาครับมา
กินคือบ่าวเฒ่านะ
อืม
อืม อืม
เอาสาธิตสักคำที่สาธิตทีนี้ทีนี้เราถ่ายสาธิตนะคะคำหนึ่งนะ
อืม
สาธิตคำหนึ่งนะ
อืม มันขอโทษ
สาธิตกินหอยนะคะ
ไม่ใช่เหรอ
ผมมักหอยครับ
<laughs> สาธิตชอบหอยนะคะ
อืมไม่ใช่เหรออืม
อืม เดี๋ยว โชว์ให้
อืม
อ้าว
หวานแซ่บเนื้อ
อือ มาทางนี้เดี๋ยวจะได้สาธิต
อืม
พี่โจอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ไงบ้าง
มันดับแนวแล้วดิพี่ลินเนี่ยบ้านเราไม่มีแล้ว
แมน
บ่ค่อยมีเหรอ
มันไม่ไม่ค่อยมีมันไม่มีเลย
มาเราไม่มี น่ะ
อยากหาอยากอยู่ ไอ้พวกที่อยู่ทั้งทั้งทั้งไอ้
ฮะ
พวกอย่างเงี้ย
ทั้งเหนือทั้งเหนือที่เห็นเขาอันนี้มันมันก็มีอยู่ค่ะแต่หายากหายากมากเลยอะค่ะ
มันดับแล้วหอยโข่งหอยปัง
อืม
นี่แค่ก็ดีใจนะ
ก้อยกินนะเนี่ย
มีแต่เชอรี่ครับถ้าบ้านเรามีแต่เชอรี่
ละเอียดงับ อื
อืมสาธิตสาธิตสาธิตอือหือ
ม
อือหือ
อืม แซ่บ
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำเพิ่น
คนไทยเรากินเนาะ
น้ำลายไหลน้ำทีมงานนะคะ
มาที่เมียงกันเบิ่งครับเหมือนมามาใกล้ๆบ้านเมียง
นี่มันมันลินทำน้ำจิ้มสองอย่างนะคะน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย อันนี้น้ำจิ้มใส่ถั่วนะคะ
มันมีสลัด
ผมชอบแบบใส่ถั่วพี่ลิน
อ่า
นี่นี่สลัดนะ
อืม
นะคะเอาห่อห่อห่อเธอห่อ
หัวครับหัวครับ
ไอ้เสียปุ๊ห่อค่ะห่อ
มีผู้ทำเลย
อุ้ย นี่ครับ
ก่อนมันคือบอกว่าพี่ภูมิผมก็ขาดว่ะดึงไม่สุดว่ะ
เป็นทั้งอัน
เออ
บางอันมันนั่นนะฮะ
มันสุกเกินไปบอก
ไม่รู้กันอาจจะสุกเกินไปบ่ฮะ นี่ แต่ปุ๊เราซีห่อค่ะ
นี่ครับ
วันว่างๆนะคะวันว่าง
อืม
นี่ครับ
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ่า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  อ๋อ
แล้วค่อยเอายัดเข้าปากครับ
อ๋อ เราจะหันหน้าไปทำไมเธอหันหน้ามาทางนี้สิเวลาเข้าปากอ่ะ คือกินคำใหญ่อะ
บ้าสาวกับบ้าสาวซะ
พี่ปูต้องกินแบบนี้แบบบัวไร
เป็นยังไงเพราะอะไรยังไง
มันก็ทำยังไงแหละพี่
อืม
ตั้งกล้องนะ ตัวเอง
แซ่บค่ะแซ่บ ลิ้นไปเห็นลิ้นกับบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้แต่อยากกินนานแล้วค่ะ
พี่โจ้ ลวงเลย
อยากกินนะโอ้สาธิต
เดี๋ยวผมซ้ำแก่เลย
ว่าเธอคำนี้นะสาธิตนี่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 เอาคำเนี่ยเอาคำนี่ไอ้ปูให้นี่
เดี๋ยวเออเดี๋ยว กินเลย
โอ้ อยากเลือกเองค่ะอยากเลือกหอยเองนะคะไอ้สาธิตเดี๋ยวมาเลือกให้นะหอยนะ
ขาดบ่ได้บ่ได้ใส่มัน
อืม
มันขาด
ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยหน่อยแค่ละ
มันหลายมือเหรอบ่
หมอมันตายอ่ะ
เขาเขา ฮะ
มันตายอยู่บนมือขึ้น
มันมันไตอยู่เด้ เดืออ่อนไหม
ใส่มันปวด
ร้อนไหม
เผ็ด
อ้อ
เจ๊จังค่ะ
แต่ว่าหน่วยหน่อยนี่มันสิตัวใหญ่เนาะแต่ว่าหันหน่วยใหญ่ตัวน้อยบาดมีหยังวะ
มันเต็มดีเต็มดีแล้ว อืมนี่ละพวกตัวนะคะนะกระดองใหญ่นะ
อื มกระดูกหอยเลย อ่า
อืม
งามแล้วงามแล้ว
อืม
อืมเป็นไงบ้างคะ
สุดยอดเลยครับ
อ่ะให้
อึ๊บนี่โอ้
อืมหือ
ลิ้นเหลือกลืนน้ำลายน้ำสาธิต
เดี๋ยวเดี๋ยว กินแบบพี่ปูบ้างดีกว่า
ครับกินน้ำ เมี่ยงเมี่ยงก็เรียกเมี่ยง
เอาเลย
ฮอฮอฮอ
แต่ไม่ได้
มีขนมจีนอยู่ด้วยนะ น้ำพี่พี่พี่โจ้
ฮะ
น้ำจิ้มวันนี้เราเก็บไว้แล้วลินจะทอดปลาทูทำเมี่ยงขนมจีน
ใช่ใช่ใช่
ปลาทู
ก็ได้กินโดนนะ
เอ้ย
ปลาทูทอด
เสียบเลย
ผมว่าจะบอกพี่ลิน ผมนั่งดูเฟซอ่ะไอพี่นิ่มพี่นิ่มแฟนพี่ทอมมี่อ่ะ
ก็ได้กินโดน
อ่า
เสียบตัวนี้
แกก็โพสต์รูปปลาทูผมไม่นึกถึงเมี่ยงปลาทู
ใช่ลินกินเนี่ยกินผักเยอะมาก
อยากกินอ่ะผมชอบกิน ผมชอบกินเมี่ยงปลาทู
น้ำจิ้มมันเหลือลินจะทอดปลาทูเพราะว่าเมื่อวานลินซื้อปลาทูมาสามเข่งลินทอดไปเผื่อ กินเมี่ยงปลาทู
ชอบกินเมี่ยงปลาทู
ผักเยอะๆนะคะแซ่บ
กินแบบพี่ปูด้วย
เดี๋ยว ห่อวะ
เอาไปหาน้ำให้ทีมงานกิน
สุดยอด
อื้อหือ
ต้องห่อเอาน้ำจิ้มแบบนั้นน่ะ
ลืม
นี่อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาดูทีเนี้ย
ลืมเอากินมิ้นท์ด้วยมิ้นท์ดับกลิ่น
สะระแหน่นะคะ สะระแหน่นะคะ สาธิตเลือกหอยอยู่นะคะสาธิตอ่าจ้องดูหอยอันไหนใหญ่ สาธิตหอยอันไหนใหญ่น่าเลือก
ได้ไหมคุณอ่ะ มื้อครั้งหนึ่งนะบ่ไหวแล้วมื้อกินเหล้าหลายๆติ ยกก็คือเรา
<laughs> เราทุบโต๊ะดูพอติ สาธิตนะคะจะแพนสาธิตอืมอ่า โอ้แซ่บนะสาธิต
สุดยอด
โอ้ยออก
<laughs>
ออกมาถึงก้นทุกเทียวะเจ๊ อืม ได้บางอันมาวะ
นะครับ
มาให้ค่ะน้ำ น้ำไม่เย็นนะไม่ต้องกินน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นนี่ไม่ดีต่อร่างกายนะเพราะว่ามันจะทำให้ไขมันอุดตันเด้
ต้องจะทายกินเบิ้งกินเบิ้งในคนเฮ็ดเนี่ย
อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยิน อืม
เอาที่มากินให้เบิ้งเรื่อง จังไหนล่ะเหรอเอามา กินเบิ้งไง พี่โจเอาจานไปตรงนั้นอะตรงนั้นเอาวางไว้ตรงนั้นเอาไว้ละค่ะ เอาน้ำจิ้มอันไหนดี
ไม่มีครับ
หมาไอ้เกี้ยว มันที่ที่ที่จิ้มบ่ได้
ที่มันก็แซ่บแล้วเนาะ
อือ นี่ค่ะนี่เด้อ
มันหน่อยเถอะ
เอานี่ราดหน่อยๆราด
อืม
นี่นะคะเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มนะคะ
พี่ลินชอบกินไอ้นี่ไหมพี่ลินชอบกินผักต้องเป็นเหมือนผมแน่เลย
อะไรอ่ะ ใช่ฉันชอบกินผัก
ผมชอบกินอาหารเวียดนาม นี่กินไหมเวียดนาม
อืม อืมชอบกินแหนมเนือง
เออผมชอบกินแหนมเนืองมันจะมีร้านประจำผมอยู่อำนาจอร่อยมาก
อืม
อืม ที่อยู่ฟังมันก็เสียบ
แซ่บแซ่บ
อืมแบบ
มันมีร้านหนึ่งอยู่อำนาจผมผมมาไปกิน
อืม แหนมเนืองเอาใส่ทุกอย่างครับ
ร้านแหนมเนือง
อืม
อาหารเวียดนาม
อย่างหอยปัง
บอกหอยหน่อยเดียวนี่กินผักทุกอย่างนะคะ
หอยมุงลาวว่าไง
อืม
ซื้อมาแต่ร้านสองเมก
หาเจี๊ยบๆนะ
ไปหาเจ๊เจี๊ยบเขามาขาย
เอาไว้
อ่าเขาไม่มีอ่ะมาจากลาว
รู้เรื่อง
อืมหาพวกผมเนี่ย
เนี่ย
ผมก็มากิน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 ของเราไปเลย
เด้
ค่ะเป็นหน้าวะ
คักนะ
มันกรอบ
ออกแปลวอีกแล้ว
เอาเปรี้ยวอีกแล้ว
นี่เอาซ่อนนะ นี่อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่วนะคะน้ำจิ้มถั่ว
อะไรแบบนี้เชน
อืมอืม
แซ่บ
พักพักพัก อืม
มันเป็นหน่วยสามเหลี่ยมเนาะ
เป็นแบบไหน
ก้นมันสามเหลี่ยม
มันต่างกันจังไดกับหอยเชอรี่
ไม่เหมือน
เฮ้ย
หอยเชอรี่ก้นยังไม่ใช่อย่างนี้ครับ
เนี่ย อ่า
หอยเชอรี่จะคนคนละอย่าง
หอย อันนี้มันจะตัดลงมาอย่างนี้
เนี่ย
อ่า
เห็นปะ
อันเนี้ยหอย
อ่า
หอยปังหอยโข่งอะ
อ่า
อืม
ต่างกันมาก
หอยเชอรี่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ
งาน
ว่าง่ายๆ
เห็นบ่
อืม
เห็นบ่
มันบ้างตรงนี้บ้านที่ว่าเป็นหอยโข่งโข่งอ
แม่น แต่อืยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาก็สิหน่วยประมาณส่ำนี่หน่วย
ม
เนื้อมันใหญ่เนื้อมันใหญ่ไปซ้ำนี่
บ่ใหญ่ แม่นหน่วยประมาณส่ำนี่ล่ะอยู่บ้านเฮา
เออ
แต่ว่าหายากประมาณ
อย่างแห้งอย่างแห้งครับ ฟังลาวเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่บ่ทันได้มีสารเคมีหลายปานใด
ขอบคุณหอยมาจากทั้งฟังลาวนะคะเด้อที่ให้รจรินได้กิน <laughs> กับทีมงาน
คืออยากไปซื้ออีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเราไปซื้อมากินอีก มันมากินค่ะ
เหลืออยู่หมอ ยังอยู่หมออีกอยู่
ชอบกินนะคะ
ผมไปปากเซปีแล้วนี่พี่
อืม
ฝั่งลาวเขายังหน้าดำอยู่เลยหน้าบ้านบ้านเราด้วย
อืมใช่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 เขาดำนา
อืม ไปคำม่วนเฮือนขำไปหน้าดำแปลง
อืม นี่นะคะผัก
ให้น้อยๆหรอกก็คือบ่คือบ้านเขาน่ะเช่น
อืม
บ้านเขาคือมือนี่ไถซ้ำใส่กันแล้ว
นั่นแหล้ว
เพื่อให้รถไถลงได้มา
อืม
เขายังดำยังเกี่ยวอยู่เหรอื
อ ม
บ้านอยู่ลึกมากกว่าเคน
อืมครับไม่ได้เพราะว่า
เขาสิยานำล่ะบาดนี้
อืม
อาจารย์ครับเนี่ย
อืม น้องเสีย
สาธิตเกษตรสาธิต
ขออนุญาตกินกันเด้อ
เออ
มันจะกินบะทันสาธิต
เราไหวไอ้
เราจะได้กินบะทันสาธิตอ่ะ
แล้วเราบอกเอ้าบอกเอาแม่
พูด
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
พูดเดียวเต็มโคแล้วครับเปลือกมัน
ผมผมมัก ผมชอบกินหอย
เออ เออโอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อ อ้าปากกว้างไม่ได้ ยิ้มเกษตรนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปช่องเจ๊รินนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนได้จ้าเด้อสวัสดีค่ะ